หากท่านอยากรับโซ่ได้ไวเพียงหนึ่งนาทีให้เหมือนใหม่ได้ง่ายๆ เราขอนำเสนอเครื่องลับโซ่โอซุกะแบบสวมที่จะช่วยให้ท่านลับโซ่เลื่อยยนต์ได้ง่ายมากขึ้นประหยัดไม่ต้องซื้อใหม่บ่อยๆ ใช้งานก็ง่ายแสนง่าย เพียงแค่ท่านสวมตัวลับโซ่ไปกับใบเลื่อยยนต์สตาร์ทเลื่อยยนต์ดันกับไม้หรือพื้น พร้อมกดคันเร่งเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น ท่านก็จะได้โซ่คมเหมือนใหม่ เร็วกว่าตะไบถึงสิบเท่า สามารถใช้ได้กับเลื่อยยนต์น้ำมัน และเลื่อยยนต์ไฟฟ้า ลับโซ่ได้ตั้งแต่เบอร์ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว วัสดุเป็นพลาสติกเหนียวอย่างดี เหมาะกับชาวสวนชาวไร่ที่ต้องการหาเครื่องรับโซ่ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย ไม่ต้องซื้อใหม่บ่อยๆ หากท่านใดสนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox เลยครับ